สเด็กๆพักกินผลไม้ก่อนนะไม่ผมไม่ชอบผลไม้ดูสิรถขายน้ำผลไม้มาแล้วน้ำผลไม้สดอร่อยรถขายน้ำผลไม้รถเดียวน้ำผลไม้สดอร่อย นสอาผลไม้มากมายปั่นปั่นปั่นกามผลไม้มีประโยชน์เพื่อผู้อไ่้น้ำหุ่นยนต์น้ำไดโนน้ำคร็อกและน้ำสายลุงหลากสี My bad knee. Sounds อ่าืมกดชักตอคมาจ้าเอิร์ส ทุกอย่างที่จำเป็นหลังใช้ห้องน้ำเสร็จแล้ววันนี้นีโอจะออกไปนั่งรถเล่นฮะตุ๊ดตุผมอยากขับรถด้วยโอเคแต่อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนเดินทางตุ๊ดตุ๊นีโอได้เวลาคิดใหญ่ว้าว ห่วงมาไหลเช็ดกระจกมองข้างเช้า รายมีโอลืมคาดเข็มขัดยิรธภัยคนขับคนขับครับผู้โดยสารคาดเข็มขัดหรือยังครับผู้โดยสารขับดีๆครับผู้โดยสารปลอดภัยกันมีโอตามองขนดไว้สิ ด้วยนะนั่งตัวตรงปลอดภัยกันโอ้มันโอ้มายสุ่มๆไม่ได้คาดเข็มขัดนี่อันตรายมากทำยังไงดี เข็มขดาดฟิวจะควรค<อ>นะา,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 าดเข็มขาดนะรับเข็มขาดแล้วค่อยไปช่วยให้ก็ไทยรู้ไหม เข็มขัดให้ม่นเสมอเมื่ออยู่ในรถเข็มขัดเช็คยีมนิโอ ของพี่เอาคืนมาโออโอ้เฮ้ย <sta> ุ <strong> ูกาดลุ้แล้วหาุดูล้ดูลดูแลเขาคืออ้รัตัวนอยดูลลดูแลขับรถต่ำรถสุดเจ Cha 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 rồn cha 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 Bay này trồn canh Xung tâm luật lấy tập trồn Xe sần nước Đầu đẹp xa, xa, xa.

Just <laughs> โซรัตคอยาวยาสัตว์เลี้ยงของพี่